โอเค ทุกคนมันอาจจะฟังดูแปลกๆ แต่ว่าวันนี้เราจะพาทุกคนมาใช้ AI เพื่อช่วยเราในการทำความเข้าใจตัวเองกัน หลายคนน่าจะเคยได้ยิน SWOT analysis ใช้ในการวิเคราะห์ธุรกิจ หาจุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส อุปสรรค เพื่อทำความเข้าใจภาพรวมของบริษัทนั้น คิดกลยุทธ์ให้บริษัทนั้นต่อได้ แล้วถ้าเรามองตัวเองเป็นบริษัทล่ะ การมานั่งดูจุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส อุปสรรคที่มีต่อชีวิตเราเองเนี่ย มันน่าจะทำให้เราเห็นภาพรวมของชีวิต แล้วก็วางแผนอนาคตได้ชัดขึ้น วันนี้เราก็เลยจะใช้ AI ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า DeepSeek R1 มาช่วยคิดคำถามให้เรา reflect ตัวเองซะเลย DeepSeek R1 อ่ะเป็นโมเดลที่ถูก train มาให้คิดแบบเป็นระบบ ปกติเวลาเราคุยกับ AI ใช่ปะเราส่งคำถามไปปุ๊บน้องก็จะแบบตอบมา แต่ถ้าเป็นโมเดลที่ถูกสอนมาให้คิดแบบเป็นระบบ น้องจะเหมือนคนเลยทุกคน ก็คือแบบมีการคิดแบบเป็นขั้นตอน การถกเถียงกับตัวเองเกิดขึ้นว่ามันต้องเป็นแบบนี้นี่นา เอ๊ะ ไม่ใช่ต้องเป็นแบบนี้ต่างหาก เดี๋ยวเราจะมาใช้ DeepSeek R1 ในการช่วยเราทำ Self SWOT Analysis ให้ดู เรากดตรง Deep Think เพื่อเลือกใช้โมเดล R1 แล้วก็ใส่ prompt นี้เข้าไป จากนั้นน้องก็แบบคิดคิดคิดว่าเออเราต้องการอะไร น้องก็จะคิดกับตัวเองแล้วก็เถียงตัวเองอลังการมากคำถามข้อนี้ของเราใช้เวลาประมาณ 29 วิ ซึ่งเท่าที่อ่านมาคือน้องคิดคำถามออกมาได้ดีอยู่นะ อย่างเช่นตรงจุดแข็งใช่ปะแทนที่น้องจะถามเราตรงๆอ่ะ น้องก็มีการถามเราว่า แล้วคนอื่นอ่ะขอความช่วยเหลือเราเรื่องอะไร แล้วสิ่งเนี้ยมันบอกอะไรถึงความสามารถเราบ้าง เริ่มคิดตกตะกอนกับตัวเองได้ชัดขึ้นแล้วสำหรับใครที่อยากลองทำ Self SWOT Analysis บ้างก็ให้คอมเมนต์กันมาว่า SWOT แล้วเดี๋ยวเราส่ง prompt นี้เด๊ะๆไปให้เลย อย่าลืมลองเอาไปใช้กับ DeepSeek หรือว่า AI ตัวอื่นๆกันนะ